มาครับสิบ roll แรก เฮ้ย คุ้มจริงๆที่ฉันดูดกลืนความเจ็บปวดจากเพื่อนๆมา สิบยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าให้ตี เฮ้ย
ความเจ็บปวดจากเพื่อนๆเธอไม่ใช่แข็งแกร่ง
ไม่ไม่ก็รู้เฮ้ยผมจะให้พวกคุณดูอะไรก่อนเปิดเว้ยเนี่ยดูตรงกดไปอ้าวกดไปแล้ว มันจะมีใคร วี ไอ พี ไปมากกว่านี้อีกทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมตามเพื่อนใน Discord ก่อน
นะ
จะจะถมถุยก็รีบมานะครับผมไปถมถุยเพื่อนๆเพื่อเอาพลังด้านลบของพวกมันมานะครับผมกลืนกินมาเป็นความสุขของผมนะครับและตอนนี้ผมมาเปิด
แต่ใน
Castorice ต่อแล้วนะครับ วันนี้ผมเล็งสักว่า แอล ซี แล้วก็ตัวละครนะครับมาครับสิบ roll แรก เฮ้ยเฮ้ย สิบ roll แรกก็ได้เลยว่ะ จ้า คุ้มจริงๆที่ฉันดูดกลืนความเจ็บปวดจากเพื่อนๆมานะ หนึ่ง สอง สามสี่ ว้า ว้า ชิลามิเราชิลามิ
ไม่ใช่
โอ้ มันมันจะ อ้าว ประจำตัวต่อ สิบโลไม่ใช่จะเปิดอะไรทิ้งไว้วะเปิดไปประมาณสิบ สิบยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าให้ตี เฮ้ย เฮ้ยบ้าเปล่าไอ้หนุ่ม พี่ชาย เปล่าเปล่า ยี่สิบโลเองเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด เฮ้ย แปด เก้าพี่บอกไปที่สิบเหรอ อ้า อ้า พี่ชายมันบ้ามากพี่ชายพี่ชายมันบ้ามากเออลงมา พูดใหม่พูดใหม่พี่ชายมันบ้ามากพี่ชาย ยี่สิบโลหมดเลยเออ หรือว่า ความฝันที่จะเปิด Castorice อี สอง ของผมมันไม่เกินจริงวะ เรามาลองกันดีกว่าครับถือว่าเอาการันตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามสิบ สามสิบ พี่ชาย หนึ่งสอง สาม พี่ชาย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ว้าว ความเจ็บปวดจากเพื่อนๆทำให้ฉันแข็งแกร่งความเจ็บปวดจากเพื่อนๆทำให้ฉันแข็งแกร่ง เออทุกคนครับมันมาถึงขนาดนี้แล้วครับ แล้วผมยังเหลือโลอีกประมาณแบบเนี่ย <coughs> ในเมื่อน้องข้าวรักผมขนาดนี้ อี สองมันจะอยู่ไกลได้ยังไงวะ สิบครับสิบแบบไม่มีการตี ยี่สิบ ผมจะไม่ลั่นวาจาเลยทั้งนั้นครับทั้งนั้นครับผมโอ้โหโอ้โห Oh my goodness what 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 เฮ้ย เฮ้ยพี่ชัยพี่ชัยทำอะไรลงไปพี่ชัยทำอะไรลงไป เฮ้ย ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปลูกลูกรัก ไม่เป็นไร ถือว่าลูกมาประทานประทานพรให้พอ สอนให้ผมพูด สอนให้ผมไม่พูดตะกุกตะกักสอนให้ผมจีบสาวเป็น
ผมก็อยากจะระเบิดใส่หน้า สอนให้ผมจีบหญิงเป็น สอนให้ผมคุยกับสาวๆได้โดยไม่ต้องตะกุกตะกัก
สิบ ยี่สิบ ไปเอาไปเลยสามสิบ สามสิบ สอนให้ผมพูดแบบไม่ตะกุกตะกักสอนให้ผมจีบสาวเป็น
สอนให้ผมจีบหญิงเป็น สอนให้ผมคุยกับสาวๆได้โดยไม่ต้องตะกุกตะกัก ผมก็อยากจะระเบิดใส่หน้าหน้าหน้า
สี่สิบเอาไปเอาไปให้หมด ห้าสิบเอาไปเลยเอาไปเลยฉันไม่สนแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบไปออกไม่เป็นไรหกสิบหกสิบหกสิบต่อเลย สอนให้ผมพูดแบบไม่ตะกุกตะกัก สอนให้ผม เจ็ดสิบไม่เป็นไรแปดสิบไปเลย ไม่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 ต้องถามไปเลย ไม่เป็นไร เจ็ดสิบไม่เป็นไรแปดสิบไม่เป็นไรแปดสิบมาเลย สอนให้ผมจีบสาวแบบไม่ตะกุกตะกัก
ระเบิดใส่หน้า
ฉันไม่ต้องการนายต่อไปแล้วหมอลองนั่งฉันมีสาวมาให้นั่งนั่งพักพิงพิงตับแล้วติดตับตักเออ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก This is my way. This is my way. ถ้าเกิดว่านี่ไม่ใช่เสื้อชั้นดีที่ผมฉีกยากนะ ผมฉีกฉลองให้น้องไปแล้ว งอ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 เออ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 ก็งอไปดิครับก็งอไปดิครับ ก็งอไปดิครับ ก็งอไปดิครับ เธอ เธอเป็นของฉันแล้ว จากนี้และตลอดไป Oh my god she is my girlfriend bro she is my girlfriend อีสามต่อเพื่อความแรงครับผม น้องเมตาไม่มีหลุดครับ เข้าเส้นครับ ไอเราหลุดได้แต่ตัว Castorice ตัวหนึ่งตัวโปรการันตีอีกสุดยอดคิดบวก ว่านานนี้ อีหกเลยพี่ คนดวงดีสุดๆทำมาคลั่งเข้าสู่ด้านมืด ต่อ อี หนึ่งต่อ อี หนึ่ง <laughs> bro bro she got me bro ไม่ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆว่ะทุกคน ผมผมจะเข้าไปถมถุยเพื่อนๆใน Discord ก่อนนะครับ
ไปฟรีหมดแล้ว
เยี่ยพี่ชายผมถมถุยเพื่อนตัวเอง เอาหลับไปลูกลูกรัก มาลูก อีหกไวๆนะครับ จุ๊บจุ๊บ หนึ่งอี สองอี
คิดว่าใช่ปะ
ยีไม่ตรงปก
สวัสดี สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสุภาพ
ใครทำไมวะ
กับตัวเจ
บุรุษทั้งหลาย
ไม่ต้องปลูกยังไงไม่ต้องปลูกยังไง
ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ครับ
ภาษาจีนเมื่อกี้เนี้ยนั่นคือพีใช่ไหม
ขอโทษที่ผมน่ารักเลย
เราอาจจะไม่ได้คุยเป็นสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าผมอาจจะต้องตัดเพื่อนกับพวกนั้นไปเลยแต่ไม่เป็นไรผมคุมแล้ว อัตราคีความแรงคีสร้าง เรียบร้อย เอช พี อัตราสร้างสถานะหรือ ดวงดวงกูหมดกับสุ่มไปหมดแล้วแหละเออดูทรง ไข่ดีว่า จะเป็นแม่คนแรกแม่คนที่สอง แฟนคนที่หนึ่งแฟนคนที่สอง เฮ้ยเมียเก็บมีนะ มีอะไรแค่นี้หรอ โธ่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยนะครับผมและวันนี้ tama ก็ได้สำเร็จ ได้มาแล้ว <laughs> Castorice เนี่ยเม็ด Castorice ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณท่านสมาชิกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่ากูไม่รู้พูดอะไรดีแล้วแบบ <laughs> มาสุดๆแล้ววันเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ